สวัสดีครับผมอ่าเจอกันอีกแล้วนะครับช่องทาง YouTube นะครับวันนี้ก็มารีวิวรถสวยเข้ามาอีกหนึ่งคันจากทางร้านเรานะครับเพชรออโต้คาร์นะครับผมนะครับคันนี้ Mazda สองนะครับผมนะครับอ่าปี สองพันสิบแปด นะครับ ประวัติดีเครดิตดีนะครับผมนะครับออกรถฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทนะเดี๋ยวมารีวิวกันหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะด้านหน้านะครับผมนะไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับผมคันนี้นะครับมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับแล้วก็ ผมใส่ชุดแต่งนะครับรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ใส่นี่ให้ด้วยนะ ดูน่ารักน่ารักดีนะครับผมนะครับอ่าสีบอกเลยสีสวยรอบคันนะครับแม็กขอบสิบห้ายางปียี่สิบสี่นะครับช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับผมคันนี้นะนะครับ อ่ะ อ่าก็มีอ่าปลายท่อปลายท่อคู่ให้ด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดให้ด้วยนะครับคันนี้สีขาวมุกนะนะครับสวยรอบคันนะครับผมนะครับ อ่านะครับ สนใจทักได้เลยนะนะครับ กดติดตามกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูภายในกันหน่อยนะนะครับ นะครับ เบาะด้านหลังเบาะหนังสวยๆเลยนะเป็นแบบ เบาะหนังเขาเรียกเบาะเบาะคันคันทาร่านะครับผมนะถ้าพูดผิดอย่าว่ากันนะนะครับ อ่ะต่อไปนะด้านหน้ากันครับระบบกระจกไฟฟ้าแผงประตูสวยๆเลยนะพวงมาลัยเดิมโรงงานเลยนะครับผมนะครับแล้วก็มีมัลติที่พวงมาลัยนะครับผมนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทนะไม่อยู่มาแสนสองนะครับผมนะครับคอนโซลหน้าแอร์แบ็กคู่หน้าจอเดิมโรงงานนะครับระบบเกียร์ออโต้ใช้งานได้เยี่ยมเลยนะนะครับผมนะครับแล้วก็เป็นปุ่ม control ครับหน้าจอนะนะครับจอนี้ Android นะนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆอยู่แล้วนะเบาะคู่หน้าครับเบาะคันทาร่าครับสวยๆเลยนะครับผมภายในสะอาดสะอาดแล้วผมก็ซื้อพรมนะให้ไปเรียบร้อยนะครับผม สาม ดี นะครับผมนะครับอ่าคันนี้รถสวยๆน่าใช้เลยนะประวัติดีเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์นะครับผมหรือว่าจะซื้อสดเดี๋ยวมีผมมีส่วนลดให้นะครับผมนะครับนะก็ทักมาที่ได้เลยครับหน้า ร้านเพชรออโต้คาร์ของเรานะครับผมนะครับสนใจคันนี้ทักมาได้เลยนะแถมจัดส่งฟรีให้ด้วยนะครับทั่วไทยนะครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับช่องทาง YouTube ผมนะครับผมขอบคุณครับ